สวัสดีครับกับผมนายทวีศักดิ์พักดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนแก้งคอวิทยาอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภคูนคนดีสีจังหวัดประเภทเด็กหรือเยาวชนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2566สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยภููิและในด้านการปฏิบัติตนด้านคุณธรรม5ประการนั้น มีดังนี้ครับ 1. ด้านความพอเพียงกับผมได้น้อมนำหลักปัจญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันส่งผลให้กระผมได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเยาวชนดีเด่นจังหวัดชายภูมิ 2. ด้านการมีระเบียบวินยัยกระผมให้ความสม่ำเสมอในการเรียนรู้ ทำให้ได้รับรางวัลมากมายจากการสอบแข่งขันและได้รับรางวัลคนดีสีจังหวัด 3. บด้านความซื่อสัตย์สุจริตกระผมปฏิบัติตนเป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริตได้รับรางวัลผู้มีความประพฤติดีพุทธศักราช2565และ2566พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 4. การมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมกับผมได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในเวลาว่างจากการเรียนเช่นกระถิ่นพระราชทานจิตอาสาพระราชทาน 5. การมีความกตัญญูกตเวทีต่อบุกาลีและผู้มีพระคุณกับผมได้รับการพิจา,ารณาคัดเลือกจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถรรัมภ์ เข้ารับพระราชทานโลกเกียรติคุณลูกที่มีความกตันยูกระตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี2,566ประเภทนักเรียนความภาคภูมิใจที่มีต่อคุณค่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรมรม,รด,รมรด,รด้านศาสมาด้านศิลปะด้านดนตรีด้านการแสดงและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยน้คืู การเข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นทั้งภายในและนอกจังหวัดกระผมได้ร่วมสืบสารมรดกปัญญาทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษได้สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน